ต่อมาก็เป็นขบวนธง แล้วก็ขบวนถ้วย
อ่านี่นี่คุณดูคุณดูนี่นี่โชว์แล้วโชว์แล้วนี่ เออเออเออ เป็นไง
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ ระวังเดินสลับกันนะลูก นี่ตอนนี้ขบวนอัญเชิญถ้วยพระราชทานนะครับ
ครับผมธงที่นำหน้านั่นคือธง ธงติดสองภาษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ